เฮ็ดขายาวๆ จะได้มองเห็นไกลๆ วันนี้ก็ลมแห้ง อากาศเย็นเมื่อคืนอาบน้ำอยู่เมื่อคืนบ่อาบน้ำเลย <laughs> มันหนาวหลายบ่อาบหอดน้ำ หนาวเย็นหนาวเย็น บ่อาบก็บ่เป็นหยังนอนผู้เดียว <laughs> ปฏิผู้เฒ่า ผู้เฒ่ามักเลาะ บ่อาบก็บ่เป็นหยังดอกนอนคนเดียว เอา อย่างนอกบาดนี่
เหรอ
บ้านมันของขาน้อย
เหรอ
โทรศัพท์ผู้เฒ่าตึ้งๆ สวัสดีค่ะคุณจีนสวัสดีค่ะ ถักฝ้อยค่ะคุณจีนถักฝ้อย คนขยันนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณแวะมาส่งกำลังใจเนาะ ถักฝ้อยค่ะคุณจีน โอ้ยบ่งามบ่งามเลย บ่งามอย่างจะเค็ด ถักบ่งามดอกของจะเค็ดคนขยันเนาะ นั่งนั่งนอนนอนดูบ่เป็น
อิหยังบ่มีคืนบ่
ตากแดดได้บ่ตากก็บ่ได้มันหนาว นั่งตากแดดอยู่นี่แหละ ขอบคุณค่ะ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 คุณจินขอบคุณค่ะ โอ้ยน้องเหมียวก็ได้
นี่หยัง
กวนกวน
เอ้า บ่มีคืน
สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่บุญเพ่งนะสัน
บ่มีคืนสันติ
ขอบคุณค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ สุขภาพแข็งแรงเลยค่ะนักกิน เออเนาะ ปีเก่าปีใหม่ก็เฮ็ดดูจังสิคือเก่าเลยนักกิน ทำงานทำงาน เอา โทรศัพท์ไปอีกวัน
เหรอ
<laughs>
เรื่องเงินตัวใด
คุณเรือนเพนสวัสดีค่ะสวัสดี มาถักฝ้อยน้ำกันที่เก่าหน่อยมาดิ
มันบ่มีคลื่นอยู่บ่ มีเบอร์อยู่บ่
ใกล้สิแล้วละเด้อใกล้สิแล้วละการหนึ่ง แล้วไปละเด้การหนึ่งละเด้ คุณน่ะบักงามเลย
ฮะ ส่งเบอร์ตัวใดส่งมาไหม
ได้มือละการ ถักฝ้อยได้มือละการ อังขี่คุยซื่อๆ ถักฝ้อยได้มือละการนี่แหละละเนาะกิน เฮ้ยเนาะ ของหน้าของหลังเฮ้ยลืมบาน สวัสดีค่ะพี่บุญเพ็งมาจันนักกินนะ สวัสดีจ้ายายเพ็งสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าผู้เฒ่ามักรออาจารย์คุณนวลเพ็ญ สวัสดีจ้าน้องกิน ทุกทีอาบุญเพ็งสบายดีไหมคะสบายดีค่ะน้อง น้องกินสบายดีค่ะ
หาปากกายายเพ่งจดแทน
สวัสดีค่ะพี่วันเพ็ญเห็นน้องกินโอ้ยสมัยก่อนนาง จีบเปล่า
ลงท้ายหยังก่อน
ยายเพ็ง
เออเดี๋ยวเบิ่ง
โอ้ยงานไปน้ำชงตะแก่บ่ค่ะคุณวันเพ็ญ นาง จีบเบา ยายเพ็งว่าฉัน พักไม่ค่อย ไปน้ำ ชงเถาแก่แต่ด้วยอ่านถือหรืออ่านผิดเนาะน้องกิน คุณวันเพ็ญอ่านถือบนิตากะไล่หรือใจเป็นตาไม่เห็นหงอ่าน นางคุยบาวตั้งแต่21 นาฬิกา ป้าโธ ได้ตั้ง3-4 ก้านนะท่านผู้บ่าวก็จีบไปน้ำนะท่าน ผู้บ่าวก็ท่าน ก็ทักไม่ค่อยไปน้ำวาสันวาสันโอ้ยผู้อ่านก็ได้อ่านในแต่ละตัวแต่ละคำ จะตายย้ายเพียงเนาะ อ่านหนังสือบกคล่อง <laughs> นี่จากฟ้อยมันจะคล่อง อ่านหนังสือบกคล่อง อ่านในแต่ละตัว ขอบคุณค่ะคุณระเพนขอบคุณค่ะ มาจงกำลังใจ